เอาละครับกลับสวัสดีคุณด้วยอย่างผม Feckter คลิปนี้ผมก็จะพาไปซื้อคาราเต้เรื่องเงือกนะผมหรือว่า Fishman เองเนาะ ก็วิธีการซื้อก็แค่ใช้เบลลีนะครับผมนะเกาะที่จะไปซื้อที่เป็นเกาะอาลองนะครับผมนะอันนี้ผมจะเริ่มที่เกาะแรกนะครับโอเคนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่เกาะแรกนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปเกาะ Fishman เลยนะครับผมนะหรือว่าเกาะอาลองอะไรเนาะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงเกาะอาลองปาร์คที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็เดินตามผมเลยทุกคนทางเราจะไปซื้อเนาะเดินผ่านประตูนี้ไปหาตรงนั้นเลยนะ มาตรงนี้นะตรงนี้ เดินมาผมเดินมาเดินเข้ามาตรงป่าตรงนี้นะครับผมนะ โอเค มาเดินมาตรงนี้ใช่ไหมเดินผ่านตรงอาลองแล้วเนาะ ก็จะเจอกับที่ขายตรงนี้นะครับผมนะ Fishman จะขายตรงนี้นะครับส่วนตรงนั้นจะเป็นจิลเพจเนาะไม่เกี่ยวนะฮะ นี่เนาะราคาก็จะอยู่ที่ 600,000 เบลิงครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 290,000 เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มตังค์แป๊บนึงแล้วกันเนาะนี่นะ 600,000 ไปเดี๋ยวผมฟาร์มตังค์กันดีกว่าไปทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยดีกว่าครับผมคาราเต้ Fishman เนาะ ไปนึง เขียผมนะมาซื้อเลยมาเรามาดูดีกว่า ลาก่อนซันจิ ไอผมขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกันลาก่อนขาดำสุดยอดของข้า ขาดำอยู่ผมมาตั้งหลายหลายวันแล้วนะประมาณ 4-5 วัน มาทุกคนมาเวลาซื้อกุดบายขาดำแล้วอ้าวขาดำยังอยู่ สวยดิ <laughs> นี่เนาะก็จะเป็นการตั้งการ์ดมาดู skill เดี๋ยวทุกคนวิธีดู skill ก็มาตรงนี้ผมนะตรงที่ skill นี้นะปุ่ม skill มาดูฮะ โอ้ skill ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคทุกคนมาผมได้ทำการเกิดใหม่ที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราลองมาดูซิว่าจะเป็นยังไง มาดู skill ดีกว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นนะเพราะผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้นี้เลยมาทุกคนมา เดี๋ยวผมดู stat ผมกันก่อนเนาะ stat ผมอยู่ที่579นะเรื่องของ strength นะ มาดูการตีธรรมดาผม มันอยู่ที่620นะ ของการต่อยซ้ายต่อยขวาประมาณนี้ ต่อยถือว่าค่อนข้าง ไม่เร็วมากประมาณนี้โอเคผมต่อไปผมมาเริ่มที่ skill Q ดีกว่าเนาะ Fishman คาราเต้ Focus Punch เหรอใช่ไหมลองดูสิ ผมการตั้งท่าชาร์จอะไรนะอะไร ปรับเอ้ยอะไรวะ skill cooldown ยังนานอะไร cooldown นานขนาดนี้ เดี๋ยวผมลองดูไกลๆสิ ไหนตั้งชาติ อ๋อยังไงอะต่อเป็นการต่อยแบบหมัดกระเบื้องอะไรประมาณนั้นว่าแบบ ถ้าหมัดกระเบื้องอะไรทุกอย่างอะผมจำชื่อไม่ได้ละ เดี๋ยวผมลองดูไกลนะ ปรับเนี่ยเห็นไหมมันเร็วมากเลยเว้ยดูไม่ทันจริงๆมาผมเราดูที่ skill E ต่อเลยดีกว่าเนาะอะไรอะ Compressed Air เหรอใช่ไหม ลองนี้เป็นไงวะ ถ้าเป็นการย่อตัวมานี่ปะ อ๋อการต่อยอย่างนี้อ๋อไม่เท่เท่ว่ะท่าแม่งเท่ไอ้ cooldown เร็วนะถือว่า cooldown เร็วใช้ได้นะ ลองไปสิตุ่ม โอ้เป็นวงกว้างนะโดนหมดด้วย damage ก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากนะแต่ก็แรงอยู่หรอก แต่เดี๋ยวโอ้ skill มันอลังการงานสร้างซะเกิน แต่ก็ cooldown นานผมว่า cooldown นานสมควรเลยเนาะ นะครับผมเรามาเริ่มที่ skill ต่อไปดีกว่าเนาะ skill R นะผมนะ Shark Bullet เหรอกระสุนฉลามปะ ปรับ โอ้เชี่ยนี่กูผลแสงเชี่ยอะไรเนี่ย นี่ผลแสงคาราเต้มรู้กันเอาดี ยังจะตามอยู่ยังจะตามอยู่เจ็บนะบอกเลยโดน Shark Bullet นะ Shark Bullet นะ เฮ้ยมาแล้วทีอย่างนี้นี่ไงแล้วนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วอุ้ยเท่ว่ะเท่เท่เท่ ไม่เท่ว่ะถ้ายังเท่ มาทุกคนเรามาดู skill ต่อไปดีกว่าเนาะ skill Fishman นะครับผมนะก็เป็นการ awaken หรือว่ากลายร่างนี่ อ๋อนี่มีคลิปเอ้ยมีคลิปเพิ่มมาด้วย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยโอ้เป็นการต่อยแล้วมีน้ำอุ้ยผมเจ็บว่ะผมเจ็บว่ะ เดี๋ยวนะผมต้องใช้กินสเกตละ ใช้ตัวนี้ดีกว่า ปรับต่อยดูอ๋อต่อยแล้วมีน้ำโอ้เอฟเฟกต์เท่ว่ะเท่เท่เท่ถ้าผมใช้ skill จะเปลี่ยนได้ไหม ไม่เปลี่ยนเนาะหรือว่าแรงขึ้นวะแรงขึ้นปะเฮ้ยแรงขึ้นทุกคนผมรู้สึกได้ว่า skill มันแรงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill Q นะ damage เท่าไหร่ดู skill Q ก่อน 1,709 ใช่ไหมผมลองใช้ร่างธรรมดาดูเมื่อกี้ 1,709 นะคนตอน awake เราผมลองธรรมดาสิ 1,473ใช่ครับทุกคนถ้าเกิดว่าเรา awake เนี่ย damage เราจะแรงขึ้นเนาะเดี๋ยวผมลอง มีอะไรเนี่ยมันนึง อ๋อที่เหลือเป็นฮาคิแล้วเนาะเราลองใช้ฮาคิดูบ้าง ต่อยธรรมดาตอนแรก600ใช่ไหมฮาคิผมตันเนาะต่อยดู 1,700 โอ้ยังแรงใช้ skill ด้วยโอ้2,700โอ้ยังแรงเลยฮาคิ เดี๋ยวผมลองกายร่างด้วย กายร่างมาลองดิเป็นยังไง ปรับโอ้โห 1,700 เอ้ยทำไม damage มันเบาลงวะ เนี่ย 1,700 เอง เอาผมลองออกร่างแล้วต่อยธรรมดาดู 1,700 1,700 เหมือนกันนี่หว่า นี่ไงเรา ผมลองใช้ skill ดูบ้าง ลองก่อนเมื่อกี้ 2,000 กว่าใช่ไหม ลองเลยถ้าครั้งนี้เกินกว่า 2,000 กว่าก็น่าจะแรงอยู่หรอก 3,000 โอเคทุกคนสรุปผลสรุปแล้วว่าโคตรแรงโอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยคลิปนี้ไปแล้วผม see you again เจอกัน